เด็กควรรับรู้ปัญหาด้านการเงินของพ่อแม่ไหม เรื่องนี้เกิดขึ้นในหลายบ้านนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องเครียดเนาะ ซึ่งถ้าถามมาม้านะคะ บอกตรงๆเลยว่าควรรับรู้ค่ะ แต่ไม่ควรแบกคำว่ารับรู้แต่ไม่ควรแบกแปลว่าอะไร แปลว่าลูกเนี่ยควรจะรับรู้ในแบบพอดีมีขอบเขตของเขา แต่ไม่ควรแบกว่าปัญหาเนี่ยฉันต้องมาช่วยพ่อแม่แก้สำหรับขอบเขตในการรับรู้นะคะ ก็คือลูกเนี่ยอย่างน้องมิมิเนี่ยก็จะต้องรับรู้ความเป็นจริงของครอบครัวแล้วค่ะ เข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง เขาจะได้รู้คุณค่าของเงิน เวลาโตมาเขาก็จะได้โตมาแบบไม่ต้องโลกสวยว่าเฮ้ยฉันอยากได้อะไรเนี่ยพ่อแม่หาให้ฉันได้ทั้งหมดเลย ดังนั้นเนี่ยวิธีในการที่เราบอกลูกอะค่ะ เราต้องบอก based on ความเป็นจริง แต่ไม่ใช่ว่าเอาปัญหาทั้งหมดอะไปใส่ลูก ตัวอย่างเช่น เราก็ต้องบอกเขาว่า เวลาเราจะใช้เงินเนี่ยเราต้องรู้จักวางแผนการใช้เงินนะ การที่หนูจะซื้อของเล่นแบบนี้แบบนี้หนูคิดว่ามันจำเป็นแล้วหรือยังเราถึงจะต้องซื้อ บ้านเราจะให้เขารับรู้ตลอดว่าเงินได้มาจากการทำงาน ไม่ใช่เงินมีไม่จำกัดมี unlimited บางอย่างไม่ซื้อต้องรอได้ บางอย่างต้องรอได้ถึงค่อยซื้อ บางอย่างไม่จำเป็นต้องรู้จักตัดใจและเอากลับไปวางที่ shelf สิ่งเหล่านี้ฝึกวินัยความอดทนค่ะทำให้เด็กรู้ว่าทุกอย่างมันมีขอบเขตมันมีข้อจำกัด ถ้าอยากจะได้มาเราก็ต้องทำงาน ซึ่งถ้าเราสอนแบบ positive เด็กจะไม่รู้สึกว่าการทำงานเพื่อได้เงินมามันยากลำบาก แต่เขาจะรู้จักว่าการทำงานเพื่อได้เงินมามันเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์เราเนี่ยต้องทำเพื่อหาเลี้ยงชีพ อยากจะไปเที่ยวอยากจะได้อะไรใหม่ๆ อยากจะเรียนโรงเรียนดีๆ การที่เราทำงานดีๆ ย่อมให้เงินที่ดีกับเรามา นั่นแหละคือสิ่งที่บ้านเราให้ลูกรับรู้นะคะ แล้วถามว่าเด็กไม่ควรแบกอะไรเลยแปลว่าอะไรล่ะ ทั้งนั้นที่พ่อแม่เนี่ยกำลังอยู่ใน situation ที่ต้องจัดการเรื่องการเงิน เราก็แค่ไม่ใส่คำพูด negative ลงไปกับลูกค่ะแม่เครียดมากไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินจะกินข้าวแล้ว หรือถ้าไม่มีลูกก็คงสบายกว่านี้ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมพ่อแม่ทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินการบ่นซ้ำๆต่อหน้าลูกเรื่องเงิน สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้มันให้ความรู้สึกทั้ง negative แล้วก็การบั่นทอนจิตใจ เด็กจะไม่สามารถแยกขาดจากกันได้ว่าอันไหนคือปัญหาอันไหนคือความปลอดภัย เขาแค่รู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันเกิดเรื่องต่างๆนานาทั้งหมดเนี้ยหรือเปล่า เขาจะรู้สึกว่าบ้านไม่มั่นคง และโลกไม่น่าไว้ใจตัวเขาเองเป็นภาระ เขาอาจจะโตมาเป็นเด็กที่กังวลง่ายนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้เงินมันอาจจะออกได้สองทางเลยนะ ทางที่หนึ่งเลยก็คือกลัวการใช้เงินแบบสุดโต่ง กับทางที่สองเนี่ยน่ากลัวกว่าก็คือการที่เขาใช้เงินแบบไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าเขารู้สึกอยากจะเอาชนะมันก็เลยใช้เงินเพื่อเยียวยาเยียวยาเยียวยาจิตใจ ดังนั้นเนี่ยปัญหาด้านการเงินอะมาม่ารู้สึกเลยว่ามันเป็นเรื่อง sensitive มากในแต่ละครอบครัวค่ะ แต่สำหรับบ้านเราเนี่ยเราก็ยังคงยืนยันค่ะว่าเราบอกลูกนะคะ เราบอกลูกเราบอกสถานะของเราค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้บอกในเชิง negative อะส่วนคำพูดอะไรก็ตามที่ทำให้ลูกต้องรู้สึกแบกรับ หรือว่ามันมากกว่าวัยของเขาเนี่ยเราจะไม่ทำค่ะ นี่แหละจะทำให้ลูกเราอะสามารถโตบนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงได้ แล้วก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจเรื่องการใช้เงิน เรื่องการหาเงิน แบบที่เขาไม่ได้มีอคติต่อการหาเงินหรือการใช้เงินเลยค่ะ